ที่สี่ยี่สิบ สามนาที ของวันที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระ แรมแปดค่ำ วันพระวัน รักษาศีลวัน ถือศีลวันปฏิบัติธรรม ซึ่งมี ประเพณีหรือว่าเป็นแนวปฏิบัติ ของพุทธศาสนิกชน มา ตั้งแต่ สมัย พุทธกาลหรือว่าสมัยไหนๆเป็นต้นมาก็จะมีแนวประพฤติแนวปฏิบัติ ระเบียบวิธีการประพฤติปฏิบัติในวันพระในวันศีลอุโบสถ ในวัน ศีล แปดค่ำวันศีลสิบห้าค่ำเป็นศีลอุโบสถวันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะวันธรรมสวนัง วันธรรมสวนะก็คือวันฟังเทศน์วันฟังธรรม ธรรมสวนะคือการฟังเทศน์ฟังธรรม ซึ่งการจะฟังเทศน์ฟังธรรมสมัยก่อนก็คือการเข้าไป ในวัดการไปวัดไปเพิ่มพูนสติปัญญา ไปเพิ่มพูน ความรู้องค์ความรู้ในการฝึกปฏิบัติตนในการฝึกปฏิบัติจิต เพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเพื่อจะให้พ้นจากพ้นจาก หลุมหล่มแห่งทุกข์หรือว่าวัฏจักรวัฏวนที่เราวิ่งวนกันอยู่ดังเช่นปัจจุบันนี้ เขาอาศัยหลักธรรมมาช่วยขัดเกลามาช่วยแบ่งเบาภาระ ลงไปอาศัยหลักธรรมะมาช่วย กล่อมเกลาจิตใจในการเพื่อจะประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีสิ่งทางที่ดีอันนี้ก็เลยเป็นแหล่งปัญญาเป็นแหล่งให้ความรู้ในสมัยก่อนก็จะหาผู้ให้ความรู้ หาผู้ให้ปัญญาทางด้านธรรมะ ก็ง่าย อย่างเช่นสมัยพุทธกาล มีพระอรหันตสาวกองค์นั้นองค์นี้รูปนั้นรูปนี้ตรัสรู้ตรงนั้นตรงนี้หรือว่า รู้ธรรมเห็นธรรมตรงนั้นตรงนี้ผู้คนก็หลั่งไหลไปฟังธรรมก็บรรลุธรรมกันเป็นอันมาก ไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็ หายากเข้ายากเข้า วัดวาศาสนา มี จำนวนมากแต่มันก็หาผู้ที่จะพฤติปฏิบัติหาผู้นำในการประพฤติปฏิบัติเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกดังนั้นผู้เราผู้เป็น ผู้ ผู้แสวงหาธรรมผู้แสวงหาความหลุดพ้นผู้แสวงหาความสุขในทางธรรมะความสุขความเจริญมันจะสุขในทางธรรมะหรือสุขในทางโลกมันไม่มีความสุขในทางโลกมันก็มีแต่ความสุขในทางธรรมะทางธรรมะก็คือความสุขของใจ ตอนนี้เราวิ่งลุ่มหลงไปกับ กระแสของโลกไปกับความทุกข์ร้อนของโลกถ้าวิ่งตามไปโลกมันรุมเร้าเข้ามารุมเร้าเข้ามาเกิดปัญหาเกิดทุกข์ในทุกหย่อมหญ้าเกิดทุกข์ไปในทุกเรื่องเกิดทุกข์เกิดเดือดเกิดร้อนเกิดร้อนเกิด ภาวะเศรษฐกิจความหาอยู่หากิน การหาอยู่หากินถดถอยการหาอยู่หากินลำบากการใช้ชีวิตลำบากการอยู่ ในสภาพภูมิอากาศที่มันลำบากขึ้นไป เคยที่อยู่เย็นสบายเป็นที่สปายะ หรือว่าเป็นที่ปลอดโปร่งโล่งสบายก็เกิดภาวะโลกร้อนโลกรวนโลกสารพัด อย่างเข้ามาหรือว่าความสามัคคีปรองดองเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของคนของ คนในชาติคนในสังคมคนใน โลกคนในโลกก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็น สงครามเรียกว่าสงครามเขาก็เห็นเป็นเรื่องปกติไปทั้งๆที่มันเป็นความเดือดร้อนมันเป็นความทุกข์ถ้าเกิดสงครามขึ้นมันเป็นความทุกข์มันเป็นความเดือดร้อนสงครามทางการเมืองสงครามทางแย่งชิงเขตแดนสงครามทางการแย่งชิงเศรษฐกิจสงครามทางการแย่งชิงทางความคิดทางผู้นำทางความคิดเอาความคิดเอาลัทธิการปกครองเอาลัทธิการ ถือสิทธินั้นสิทธินี้เข้ามา กลายเป็นปัญหากลายเป็นความขัดแย้งกลายเป็นความวุ่นวายกลายเป็นเรื่องของโลกกลายเป็น ความเดือดร้อนของโลกเข้ามาแล้วก็มาตกสู่ความเดือดร้อนของ ภายในเราภายในประเทศเราการเดือดร้อนภายในสังคมเราหมู่บ้านเรานะสังคมทางการเมืองสังคมทาง วัฒนธรรมเศรษฐกิจสังคมทางคุณธรรมนี่แหละมันมันจะ สอด กันเข้ามารับกันเข้ามารับกันเข้ามารับในเรื่องดีก็จะไปเป็นเรื่องดีอีกอย่างหนึ่งแต่มันรับไปในเรื่องไม่ดีพอรับไปในเรื่องไม่ดีสอดรับกันในเรื่องไม่ดีก็เลยเกิดปัญหาเกิดความเดือดร้อนอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องการเป็นทุกข์เป็นทุกข์ไอเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องของการเมืองมันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นเรื่องของ ชาวโลกเขามันเป็นเรื่องของสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ศาสนานำมาสอนนำมา แนะนำเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของทุกข์ในโลก ดังนั้นจึง มีหนทางเดียวที่เราจะทำที่เราจะเข้ามาสู่หนทางดับทุกข์หรือว่าวิธีการดับทุกข์ดับที่ไหนท่านให้ดับที่ใจใจของเราก่อนแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละ ที่แต่ละแห่ง สร้างความร่มเย็นขึ้นในจิตในใจของตัวเองก่อนดับ ความเร่าร้อนของจิตของใจตัวเองก่อนด้วย หลักธรรมหลักวินัยหลักศีลหลักธรรมก็ว่าไปสีเลนะสุขติงยันติเมื่อมีศีลอย่างเดียวความสุขมันก็เกิดขึ้นได้สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาเมื่อมีศีลเมื่อรักษาศีลย่อมมีโภคทรัพย์มีทรัพย์ทรัพย์สินมีมากสีเลนะนิพพุติงยันติศีลนี่แลนำ เข้าสู่พระนิพพานได้อันนี้ก็เลย ละเลยกันไปไม่ได้สนใจไอ้ตัวนี้จุดนี้ต่างคนก็ต่างมาทำเป็นพอพิธีทำเป็นพอพิธี บางคนก็ยังหาอะไรไม่เจอยังหาเรื่องราวต่างๆที่ตัวเองสัมผัสสัมพันธ์ที่ตัวเองเป็นอยู่ในขณะนี้ที่ตัวเองเกิดขึ้นมาในตอนนี้เรายังหาตัวเองไม่เจอเราไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ทั้งๆที่มันเป็นทุกข์แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ตอนนี้มันเป็นทุกข์ไหมมันเป็นสุขอยู่ตรงไหน เราเปรียบเทียบดูว่าเรื่องไหนที่มันเป็นสุขได้ตอนนี้เราสุขกับอะไร วันวันหนึ่งเรามีความสุขอยู่ตรงไหน หาลองคิดดูว่าอะไรคือความสุขของเราแล้วพรุ่งนี้เราจะมีความสุขจากตรงไหนแล้วมะรืนนี้แล้วเดือน อาทิตย์หน้าเดือนหน้าเราปีหน้าหรือว่าชาติหน้าเราจะไปมีความสุขอยู่ตรงไหนในเมื่อวันนี้มันก็ยังไม่มีความสุขแล้วก็ยังจมอยู่กับกองทุกข์อยู่ต่างๆนี่คือปัญหาที่เราไม่รู้ทางออกและเราก็ไม่สนใจทางออกทั้งๆที่นอนกองทุกข์อยู่จมอยู่กับทุกข์อยู่ หลวงตา มหาบัวหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านก็มาเทศมาสนาแนะนำสั่งสอนดึงเราออกจากกองทุกข์ดึงเราให้พ้นจากลมแห่งทุกข์เนี่ยจะไม่มีใครยื่นมือขึ้นไปเลยไม่มีใครยื่นมือเข้ามาแตะยื่นมือเข้ามา ช่วยดึงหน่อยมีแต่นอนจมอยู่ใน กองมูดกองคูดท่านว่าเหมือนตกอยู่ในหลุม กองเพลิงแห่งทุกข์ถ้าบอกว่าเหมือน ตกอยู่ในหลุมหลุมนรกนรกที่สร้างความทุกข์ให้เราอันนี้เราก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยยื่นมือขึ้นไปจะไปรับมือท่านช่วยดึงขึ้นไปหน่อยหรือเอาท่านมาดึงไม่คิดว่าอยากจะให้ท่านช่วยท่านก็ช่วยช่วยมาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้นทุกคนต่างไม่สนใจแล้วก็หาแสวงหาแนวทางอื่นวิ่งหาโน่นหานี่มาแก้ทุกข์ในใจมันแก้ไม่ได้มันมีแต่เอาทุกข์มาเติมทุกข์ วิ่งหาสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามา ใส่ตัวเองมาทับถมตัวเองก็คือวิ่งหาเรื่องราวของกิเลสกิเลสมันผลิตทุกข์ให้เราอยู่แล้วเราจะ เอากิเลสมาแก้ทุกข์อีกมันเป็นไปไม่ได้ท่านสอนให้นำธรรมนำหลักธรรมมาแก้หลักธรรมมาแก้ทุกข์ไอ้ทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งโลกเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากกิเลสทั้งนั้นเลยไอ้เรื่องที่ ความโกรธความแค้นความเห็นแก่ตัวความนั่นความนี่เกิด ทะเลาะเบาะแว้งเกิดความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอันนี้เป็นกิเลสเป็นกิเลสเป็นเรื่องราวของกิเลสนะดังนั้นธรรมะที่แก้กิเลสมันจึงใช้ได้ทุกกาลทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็น พุทธกาลมาหรือสมัย สองพัน สามพัน ปีอะไรเนี่ยก็ยังเป็นกิเลสตัวเดิมธรรมะก็ยังเป็นธรรมะแก้กิเลสตัวเดิมมาวันนี้ กิเลสกิเลสตัวเดิมนั่นแหละกิเลสตัวโกรธตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมาวันนี้จะบอกว่าธรรมะแก้ไม่ได้ธรรมะไม่ใช่เรื่องแล้วต้อง ใช้วิธีอื่นใช้นั้นใช้นี้ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องทุกข์มันเป็นเรื่องของกิเลสทำไม ธรรมะที่เป็นเครื่องแก้กิเลสแต่แก้ไม่ได้ท่านก็สอนเนี่ยเรื่องธรรมะเรื่อง ความเพียรการทำความเพียรการนำหลัก ธรรมะมาแก้แก้จิตใจตัวเองไม่ใช่ว่าจะไปหาเอานั้นเอานี้อยู่ที่นี่ก็ไม่สบายอยู่ที่นั่นก็ไม่สบายเป็นเหมือนหมาขี้เรือนไปหา ที่สบายหาที่ ให้ หาที่หลบคันตัวเองทั้งๆที่ตัวมันเป็นขี้เรื้อนมันไม่แก้ตัวเองมันก็ไปหาไปเรื่อย กรรมฐานหมาขี้เรื้อนก็จะหาที่หลบคันตัวเองมันไม่หลบมันไม่หายคันมัน ไปไหนจะไปทำอะไรจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้จะเอานั่นเอาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของ กิเลสล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มาผสมขี้เรื้อนตัวเองกลายเป็นเพิ่มความคันเข้าไปอีกเนี่ยเพิ่มความทุกข์เพิ่มความทุกข์ทางที่ท่านสอนไว้ท่านว่ามรรคมรรคก็คือมรรคแปดมรรคทางทางในการดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ ทำยังไงมันถึงจะพ้นทุกข์ต้องอาศัยสติปัญญาศรัทธาความเพียรสติปัญญาให้รู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันสิ่งที่มันปรุงแต่งในจิตในใจของเราขึ้นมาอยู่ในตามสภาพตามสภาวะของตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องออกบวชหมดหรือว่าทุกคนจะต้อง เข้ามาถือศีลรักษาศีลตลอดปีตลอดวันมันก็ ขัดกับหลักความจริงหลักของมัชฌิมามันต้องมีจังหวะที่มันจังหวะใดจังหวะหนึ่งหรือว่าเวลาใดเวลาหนึ่งสำหรับฆราวาสญาติโยมแต่ว่าการครองธรรมการครองชีวิตการครองเรือนมันก็ต้องมีธรรมเป็นเครื่องกำกับสิ่งจะทำอันนั้นสิ่งทำอันนี้เพราะว่าเรื่องของสัมมาอาชีพสัมมาอาชีวะของญาติโยมกับสัมมาอาชีวะของพระนี่มันต่างกันการ เลี้ยงชีพการหาเลี้ยงชีพด้วยบิณฑบาตการหาเลี้ยงชีพของญาติโยมฆราวาสญาติโยมก็มี อาชีพหลากหลายอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในการปฏิบัติในการประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมในของทางของมรรคแต่สุดท้ายแล้วก็คือต้องมีความขยันหมั่นเพียรอยู่ดี ความเพียรความเพียรที่ แรงกล้าความเพียรที่มีน้อยความเพียรที่ระวังเพียรระวังอันนี้ก็คือแนวทางปฏิบัติเพียรระวัง ไม่ให้กิเลสมันเกิดขึ้น อย่าเพิ่งให้มันเกิดขึ้นตอนนี้มันก็เต็มตัวอยู่แล้วมันยังแก้ไม่ได้แต่ว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นมาอย่าให้มันโผล่หัวขึ้นมาอันนี้ก็เป็นความเพียรระวังสำรวมระวังสำรวมระวังกิเลสที่มันจะเกิดขึ้นมากิเลสตัวไหนที่มันจะโผล่ขึ้นมาก็สำรวมระวังตัวนี้ขึ้นไว้อันนี้เรียกว่าความเพียร ความเพียร วิริเยทุกขมัจเจติความเพียร บุคคลย่อมพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรวิริเยทุกขมัจเจติความเพียร คนพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร ก็คือ วิธีเดียวที่จะทำให้เราหลุดจากลมของทุกข์ได้ก็คือใช้ความเพียรใช้หลักของความเพียรความเพียรนี่แหละสำคัญความเพียรเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ความเพียรความเพียรถ้าไม่เพียรมันก็ เพียรก็คือความขยันหมั่นเพียรถ้าพูดหยาบๆก็คือความขยันแต่ว่ามันจะขยันยังไงอันนี้ก็ต้องดูเข้าไปอีกขยันทำอะไรก็ต้องมีธรรมมีธรรมกำกับมีวินัยกำกับด้วย ความเพียรเพียรเฉยๆทำนั่นทำนี่ไม่หยุดไม่หย่อนแต่มันไม่ใช่สาระของ การแก้กิเลสมันก็ไม่ถูกอีกเพียรสร้างนั่นสร้างนี่เพียรทำนั่นทำนี่ก็กลายเป็นสะสมกิเลสก็มีไม่ใช่ว่าเพียรแล้วมันจะ ถูกทางเพียรไม่ถูกทางก็มีเพียรไม่ เพียรไม่ไปตามทางเพียรไปตาม ขยันหมั่นเพียรไปในเรื่องอัน ที่จะกอบโกยกองทุกข์เข้ามาก็มีบางเทื่อเขาก็ไปทำ นั่นทำนี่แต่มันไม่ใช่ทางแก้กิเลสมันไม่ใช่ทางลดละกิเลสมันกลายเป็นทางเพิ่มกิเลสที่จริงเราควรจะเพียรระวังแล้วก็เพียร ละขึ้นไป เพียรลดละ ไอ้เพียรที่สองนี่เราไม่ได้เพียรลดละแล้วเราเพียรเพียรเสริมเสริมกิเลสสร้างกิเลสเติมกิเลสเข้ามาในจิตในใจมันก็ ก่อกองทุกข์ขึ้นไปยิ่งก่อกองทุกข์ยิ่งคันเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองหลงทางอีกต่างหากทำนั่นทำนี่เข้าไปเปิดอันนั้นอันนี้ เห็นไปทั่วเป็นหมดว่าทั่วโลกดินแดนทั้งฆราวาสญาติโยมทั้งพระเจ้าพระสงฆ์มันก็เพียรเสริมกิเลสตัวเองมันมัน มันต่างกันอ่าพวกฆราวาสญาติโยมเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวกิเลสมันก็ พอว่าไปเออปล่อยใจปล่อย ทางไปส่วนส่วนพระเณรพระเจ้าพระสงฆ์นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย มันมันก็ไม่น่าดูที่เพียรไปสะสมกิเลสกอบโกยกิเลสเข้ามาเติมกิเลสเข้ามาใส่จิตใส่ใจตัวเอง ทั้งทั้งที่เป็นผู้นำในการประพฤติปฏิบัติในการลดละแก้กิเลสในการ ขับกิเลสให้ขับไล่ไสส่งกิเลสแต่ว่า ไปบอกแต่ญาติโยมเขาลดละกิเลสให้เขาจักเสียสละให้เขาจักทานแต่ตัวเองเป็นคนหอบเอากิเลสเป็นคนกว้านเอากว้านเอาดึงเอาเข้ามาอันนี้ก็ไม่น่าดูไม่น่าชมไม่น่ามองถ้าเราอยู่ถ้าเราอยู่ไปอยู่มาหลายปีหลายปีเราก็จะเห็นสภาพอย่างนี้เกิดขึ้นถ้ามันไม่แก้วันนี้มันก็ไม่ได้ละวันหน้าพรุ่งนี้มันก็ไม่ได้มันจะเติมเติมกิเลสเข้าไปเรื่อยๆสิ่งที่มันเกิน เกินเลยเข้าไปเรื่อยๆมันเกินพอดีมันก็จะตายมันจะทับถมตัวเองตายอันนี้ก็ หันมาสู่การภาวนาก็คือการพัฒนาตัวเองการยกระดับให้มันพ้นจาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ระวังมันแล้วระวังที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ละสิ่งที่มันมีอยู่นี่ ตัวนี้มันสำคัญตัวละสิ่งที่มีอยู่แล้วก็พัฒนาสิ่งที่มาใหม่ รู้ศึกษาธรรมะเข้ามาศึกษามาปฏิบัติธรรมมาศึกษานำ ข้ออรรถข้อธรรมนำหัวข้อธรรมต่างๆนี้เข้ามาสู่การแก้ไขจิตใจตัวเองแต่ละวันแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละ เดือนให้มันมีแต่เรื่องของธรรมะเรื่องของธรรมะ ธรรมะเพื่อจะอะไรเพื่อจะแก้กิเลสเพื่อจะลดละกิเลสธรรมะแต่ละอย่างเป็นเครื่องแก้กิเลสทุกอย่างไม่ใช่ว่าธรรมะมีขึ้นมาลอยๆมีขึ้นมาให้คนได้เรียนให้เป็นปริญญานั้นปริญญานี้หรือว่าเป็นนักธรรมนั้นนักธรรมนี้แต่ธรรมะ ต่างๆเนี่ย วัตถุประสงค์คือเป็น เครื่องแก้กิเลสเครื่องคลายทุกข์ของเราเราอย่าหลงประเด็นเราจะเสียประเด็นเราจะเสียหลักไปกับกระแสต่างๆธรรมะเป็นเครื่องแก้กิเลสเป็นเครื่องกอบกู้โลกเป็นเครื่องให้ความร่มเย็นมันถึงจะเกิดขึ้นมันถึงจะ สงบสุขร่มเย็นนัตถิสันติปรังสุขขังไม่มีความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไอ้ที่เราหาความสุขมาทั้งชีวิตเราอาจจะไม่เจอก็ได้ถ้าเราไม่ดูว่าสิ่งที่เรามองข้ามไปเลยไปก็คือธรรมะเนี่ยส่วนมากคนมันจะ มองข้ามไปมองข้ามไปมองข้ามข้ามหลักธรรมไปมันก็เลยหาความสุขไม่เจอถ้าเรา วกกลับเข้ามาดึงหลักธรรมเข้ามาสู่การประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจังเข้าไปด้วยไม่ว่าพระไม่ว่าฆราวาสญาติโยมมันก็จะมีหนทางเจอความสุขขึ้นมาได้พระพุทธเจ้าไม่เคยโกหกโลกถ้าโกหกมันอยู่ได้ไม่นานขนาดนี้สิ่งจอมปลอมสิ่งปลอมทั้งหลายมันอยู่ได้ไม่นานของปลอมมันอยู่ได้ไม่นานมีแต่ของจริงที่คงอยู่แล้วก็ของจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยก็คือหลักธรรมหลักธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกของ ครูบาอาจารย์ที่นำมาถ่ายทอดทำมาถ่ายทอดทำมาเสริมมาเติมลงไปแก้ ปัญหาของโลกแก้ทุกข์ของโลกนะโลกที่หนักๆก็คือโลกของเรานี่แหละโลกของใจเราเนี่ยก็ต้องอาศัยการนั่งสมาธิภาวนาในวันนี้ก็ จะพานั่งสมาธิ ฟังเทศน์หลวงตาในการฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันไปสู่เรื่องของศีลของธรรมเรื่องของ ความแห่งพ้นทุกข์ยกระดับจิตใจขึ้นมาแล้วก็รักษาระดับจิตใจตัวนี้ไว้อาศัยความเพียรในการประคับประคองจิตใจที่มันเราเคยทำความดีอยู่แล้วเราประพฤติปฏิบัติดีอยู่แล้วเป็นวัดเป็น จริยวัตรของเราอยู่แล้วเป็น ข้อปฏิบัติของเราแล้วอันนี้สิ่งนี้มันดีตั้งแต่เช้ามาก็นั่งสมาธิภาวนาตั้งแต่กลางวันก็รักษาจิตไม่ให้มันกระเพื่อมไปตามนั้นไปตามนี้ไปถึงตอนเย็นก็รักษาจิตรักษาจิตรักษาใจไปเรื่อยๆรักษารักษาระดับมันลดละออก ละ ระวังป้องกันลดละ พัฒนาแล้วก็รักษาสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้เป็นความเพียรเป็นความเพียรไล่เข้าไปความเพียรชอบเนี่ยนี่นี่ก็คือมรรคแปดก็คือความเพียรถ้าเราไม่ความเพียรเราจะไม่เห็น หนทางเราจะไม่มีวันพบความสุขที่เรา แสวงหาที่เราอยากได้เลยนอกจากเราจะ ไม่ได้แล้วเราจะจะเพิ่มทุกข์ขึ้นไปอีกอันนี้วันศีลวันพระก็พากันปฏิบัติให้มากเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็จะได้เกิดความสุขเกิดความเจริญขึ้นมาแก่จิตแก่ใจตัวเองไม่ว่า ฆราวาสญาติโยมหรือพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะสามารถที่จะเข้าไปสู่ ความสุขอันนั้นได้ความสุขสงบ จาก การระงับของกิเลสของเราในแต่ละขั้นในแต่ละภูมิต่อไปก็ให้นั่ง สมาธิเข้าไปหลับตาเข้าไป สำหรับคนที่อยู่ ทางบ้านหรืออยู่ทางไหนก็ได้นั่งไปพร้อมกัน